สวัสดีครับผมเบลร้าน เอ็ม เอ็ม Bike นะครับ นี่เลยครับต้องบอกว่าฮอตมากๆ คันนี้และหายากมากๆ Suzuki GSX R พัน R แอล เก้า ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้นะครับ รถโคตรสวยเลยของแต่งแสนห้าต้องมีนะครับ ของแต่งแสนห้าต้องมีนะครับ เราไล่กันไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็น GSX R พัน R ตัวท็อปสุดนะครับ มี sub tank หน้านะฮะ Quick Shift Up Down และมีท่อ ท่อเป็นท่อตัวโยชิมุระตัวอาฟานะครับ แท้ไทเทนะครับ แท้ไทเททั้งเส้นนะครับ และก็ยังมีคาร์บอนเต็มคันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครอบเฟรม บางคนหน้าหลังเป็นคาร์บอนใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ปั๊ม โอ้โห ปั๊มพร้อมหมุดปรับ แต่งด้วย เห็นไง เห็นปะไทเท โอ้โห นี่ก็ สองหมื่นห้าพัน แล้ว ท่อกับปั๊มก็แสนนึงแล้ว ยังไม่รวมคาร์บอนอีกนะครับ สายถักหน้านะครับ สายถักหน้าอีกนะฮะ ชิวหน้า เอ็ม อาร์ เอ นะฮะ โอ้โห ท้ายหลัง Undertail เป็นคาร์บอนด้วยนะครับ ไฟท้าย ไฟเลี้ยวแต่งในตัวนะครับ นี่ มีไฟเลี้ยวแต่งในตัวด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวไงอ่ะ สวยจัดหล่อเลยนะครับ และก็ยังมีครอบเฟรม บางคนหลัง บางคนหลังครอบเฟรม กันดีดโซ่ เกียร์โยง อาร์ เอส วี นะครับ Quick Shift Up Down ท่อน้ำแซมโก้นะครับ ครอบเฟรมคาร์บอน กาดถังคาร์บอน สายถักแต่งอีกนะครับ มือคลัตช์เป็นแมมโบ้นะครับ ไมล์เพียง หมื่นหกพัน เท่านั้นนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย กิโลเท่านั้นนะครับ บอกเลยโคตรเร้าใจอ่ะ ดูดิ ไอ้พวกรายละเอียดน็อตต่างๆ เป็นโปรโบน็อตน็อตไทเทหมดเลย เป็นน็อตไทเทอีกนะครับ รายละเอียดเยอะมากๆ คันนี้นะครับ ผมขายเพียงราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้ของแต่งแสนห้า คุณคิดว่าคุณคุ้มไหมอ่ะ คุณคิดว่าคุณคุ้มไหม ราคา แอล เก้า ราคาจะอยู่ประมาณ สี่แสน ต้นต้น สี่แสนต้นต้นแน่นอน แอล แปด แอล เก้า ราคาอยู่ สี่แสนต้น อันนี้ แอล เก้า นะพี่นะ แอล เก้า ของแต่งแสนห้า คุณคิดว่าคุณคุ้มไหมล่ะ เออ ถ้าคุณคุ้ม คุณรีบซื้อคันนี้เลย ไมล์เพียง หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้น ของแต่งแสนห้าท่อฟูล ช้าอดแน่นอน ผมบอกได้เลย สนใจโทรมาเลย ศูนย์ หก สาม หนึ่ง เก้า ห้า สาม ห้า สอง ร้าน เอ็ม เอ็ม Bike หรือ แอดไลน์ด้านล่างนะครับ แอด เอ็ม เอ็ม Bike นะครับ สอบถามมาได้เลยครับ จัดไฟแนนซ์ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใช้เงินออกรถคันนี้อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท หรือราคาเงินสดแบบไม่ต้องผ่อนเลย สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท รถจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทย ฝากไว้ด้วยครับ แอล เก้า GSX R พัน อาร์ Suzuki คันนี้ สวัสดีครับ